All you want, all you need, I could be your anything. Tell me, girl, what you
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Amy Kitiya นะคะ vlog นี้เนี่ยจะเป็น vlog แรกนะของปี สองพันสิบเก้า นะคะกำลังนั่งแต่งหน้าอยู่นะ แล้วก็นึกขึ้นได้นะคะว่าเฮ้ยวันนี้ควรจะทำ vlog นะ เพราะว่าเราน่าจะไปกันแบบหลายที่นะคะ รองพื้นที่แอมลงเมื่อกี้นะคะ จะเป็นของ วาย เอส แอล นะคะ แล้วก็แป้ง แป้ง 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 ฉันอยู่ไหน แป้งเป็นนายนะคะ สีเหลืองมาเบรกกันนิดนึงนะ แล้วก็คิ้วใช้เป็นของแบรนด์ Madi Me นะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์พี่สายป่านนะ สีเขาแบบแน่นแล้วก็ชัดมากเลย ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นหัวปากกาแบบเนี้ยเพื่อนๆ คือเป็นหัวเมจิสามารถเอามาเขียนปลายคิ้วให้มันคมๆก็ได้ หรือว่าเขียนหัวคิ้วให้เป็นเส้นๆก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวแอมขอเขียนคิ้วก่อนเนาะ เออลืมบอกไปว่าเพื่อนแอมมาจากประเทศสิงคโปร์นะคะ เป็นเกย์คนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นผู้ชายนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้แอมน่าจะพาเขาไปกินนู่นกินนี่อะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะ เพื่อนๆวันนี้แอมจะไปจตุจักรแหละ แล้วคือเราอะกำลังคิดอยู่ว่าเราอยากไปดูโซนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะโซนสัตว์เลี้ยงหรอ เออที่เขาจะมีพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆขายอะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูตรงนั้นด้วยถ้าเราหาเจอนะ วงเล็บถ้าเราหาเจอนะ โซนเสื้อผ้าเนี่ยเราก็ยังเดินปกติไง แต่ว่าถ้าโซนเดินไปพวกสัตว์พวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะแอบแอบหลงนะอ่ะอันนี้เนี่ยของแบรนด์ Mary Me นะคะ ราคาเขาแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะ สามารถไปดูได้นะจ๊ะ ต่อมานะคะ ดวงตาเนี่ยแอมอาจจะไม่แต่งเยอะเนาะ เพราะว่าเราจะแค่ไปเดินจตุจักรนะจ๊ะ แอมจะใช้นะคะเป็น palette ของ The Balm นะคะ อันดีต่อใจเวอร์ ใช้ contour นะ สังเกตไหมว่าปีนี้มีอะไรเปลี่ยนไป ยังยังไม่สังเกตนะคะ สีผมนั่นเอง ไปเปลี่ยนมาอีกแล้ว แอมทำสีม่วงไปเพื่อนๆ ตอนทำอ่ะมันก็สวยดี แล้วเวลาถ่ายรูปเนี่ยคือสีมันแบบจี๊ดมาก สะใจมาก แต่ไม่สามารถใส่เสื้อผ้าสีแดงได้ ใส่สีส้มอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะว่ามันจะตัดกับสีผมเกินไป แล้วก็เวลาแต่งหน้าเนี่ยไม่เซลพอที่จะทาปากแดงหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ เนื่องจากผมมันสีม่วงไง ถ้าทาปากแดงปั๊บคือมันจะตัดกันไปทั้งหมดเลยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันใช้ชีวิตลำบากจังวะ ก็เลยไปเปลี่ยนนะคะ เป็นผมสีบรอนซ์มานะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบใช้ชีวิตง่ายสุดแล้วนะคะ ถ้าสีดำเดี๋ยวหน้าก็จะดูดุไปอีกนะ ก็เลยเปลี่ยนสีบรอนซ์เลยนะคะ จบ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 นะคะ ใช้นะคะ เป็น Mary Roo นะคะ สีขาว เพื่อนๆจะถามว่ามีใครเป็นปัญหาเหมือนแอมปะ คือใส่คอนแทคเลนส์มากๆบ่อยๆ แล้วตามันแห้งอ่ะ คือแห้งที่ว่าเนี่ยคือบางทีแห้งจนแบบรู้สึกปวดหัว เราเองเราเป็นคนที่ใส่คอนแทคมาใส่คอนแทคมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ แต่คือเราอาจจะใส่บ่อยจัด แล้วก็ใส่นานจัด ช่วงตอนหลังมาเนี่ย วันไหนถ้าไม่จำเป็นก็จะใส่เป็นแว่นแทนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเอออยากให้ตามันได้พักกันเนาะ อืมทาสีนี้นะ แต่แอมชะเขาแอบอะไรอะไร <laughs> แต่แอมมาจะหยอดพวกน้ำตาเทียมอะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วยได้นิดนึงนะ แต่ว่าแอมก็ยังรู้สึกว่าการที่เราใส่คอนแทคแค่เฉพาะบางวันอะมันเป็นการได้พักสายตามากกว่านะ เมื่อก่อนจะเป็นคนที่ไม่ค่อย self เลย ถ้าวันไหนไม่ใส่คอนแทคออกจากบ้านเพราะรู้สึกว่ามันไม่สวย ชอบใส่คอนแทคออกนอกบ้านเพราะรู้สึกว่าเออตามันจะแบ๊วกว่าอะไรกว่า แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าตาเรามันก็มีแค่คู่เดียวนะ ถ้าวันไหนไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่เดี๋ยวจ้าเออเนาะ แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องตาแห้งไงก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ โอเค แต่งตาประมาณนี้แล้วก็จะมาปัดมาสคาร่านะคะ ซี ทู ซี สี่สิบเก้า บาทเหมือนเดิม ปัดไปเลยนะจ๊ะ ผมปล่อยออกมาก็จะเป็นสีบรอนบรอนซ์ประมาณนี้เลยนะคะ ลิปที่ใช้เป็นของ Gio m c r a e นะ สีมิลาน สีมันสวยมากเพื่อนๆ แล้วก็ถูกด้วย สองร้อย กว่าบาทนะคะ ชอบมาก วันไหนที่ขี้เกียจสระผมเราก็จะใช้เป็น ไอ จี เค นะคะ ที่มีขายใน Sephora เนาะ อันนี้เขาก็จะเป็น dry shampoo อะที่แบบช่วยยกโคนผมด้วยอะ ถ้าใครที่แบบขี้เกียจสระผมอันนี้คือยืนหนึ่งมาก เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านข้าวดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่จตุจักรแล้วนะคะ และนี่ก็บอกว่าเป็นเพื่อนสิงคโปร์นะคะ <laughs> แต่เดี๋ยวเราจะพานางไปหาอะไรกินกันแถวนี้นี่แหละ ตอนนี้พาเพื่อนมาซื้อนะคะเขาซื้อเป็นแบบสควีตด้วย <laughs> นางชอบนางชอบ เพื่อนก็อยากกินนะคะร้านอารมณ์ประมาณเนี้ยนะ มันจะอยู่ข้างหน้าจตุจักรนะคะ มันอยู่ในซอย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง เริ่มแล้วนะคะ โอ้เพื่อนก็มองนะคะ คงจะคิดว่าแปลกเนาะ นั่งคุยกับกล้องอะไรอย่างงี้ <laughs> จริงๆด้วย <laughs> How was it?
Good.
อืม อร่อย อร่อยนะ
Red curry.
Red curry อ่ะ อืม อ่ะ try try <laughs> เดี๋ยวดู react นะคะ <laughs> How was it? It's too spicy? Which one is like your favorite one? All of them. <laughs> บอกอร่อยทุกอย่าง เดี๋ยวให้ดูน้ำเขียวหวานนะทุกคน คือมันใสแบบนี้เลยอะ ดูดิ คือแบบ เออ เดี๋ยวลอง เพื่อนบอกอันนี้อร่อยนะคะ อ๋อ โอเค อืม
I think I might need to get
พะแนงไก่ อร่อยอยู่ ได้กินข้าวรู้สึกดี นี่จ้ะ เดี๋ยวให้เพื่อนลองนะคะ <laughs> It is spicy or no? How was it?
Sour.
Yeah, a bit sour, yeah. อืมยังยังยัง
Oh no, it's spicy.
Yeah, spicy, right? อันนี้นะคะ ทุกคนดูหน้าตาหน้าตาหน้าตามันสีโหดมาก อืมกุ้งแช่น้ำปลาทุกคน จะบอกว่ากุ้งแช่น้ำปลาดีเวอร์อ่ะ อืม นั่งเหงื่อไปหมดแล้วนะคะ ดี ในขณะที่คนอื่นเขากินกันหมดแล้วนะคะ <laughs> นี่ยังกินแบบต่อเนื่อง <laughs> มีความสุขในการกิน นางบอกอันนี้อร่อยมากเลย โอ้ กินข้าวเสร็จนะคะ ดูความ bling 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 อ่ะ คนที่ชอบนะคะ พวก เสื้อผ้ามือสองเนาะที่แบบว่าเป็นเสื้อผ้าแนวๆหน่อย ตัวละร้อยเดียวนะคะ เพื่อนสิงคโปร์ก็กำลังจะเข้าไปดูนะ ของเยอะมาก คนขายห้าสิบบาทเหรอ คนขายก็มาจ้ะ ไปฮะ โอ้ยตัวละหนึ่งร้อยนะ ใครชอบก็มาดูกัน
Water.
อ๋อ water
You here for water or tea?
นี่บ่นนะว่าอิ่มแล้วแต่เดี๋ยวดูว้าวอันนี้คือร้านที่เขาจะอยู่แบบใกล้ๆ เอ็ม อาร์ ที นะเพื่อนๆว้าวดู ร้านนี้ร้านดังนะ เราจะมาซื้อไอศครีมนะคะ แต่ว่าจะซื้อแค่อันเดียวนะ แชร์กันก็พอแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปกินอย่างอื่นอีกนะคะ
อะไรกูไม่เข้าใจ
อืมอืมอืมโอ้กินกันแบบต่อเนื่องนะคะ อืมอืมอืม แบ่งกันผอม แบ่งกันผอมนะคะ เราจะผอมไปด้วยกัน <laughs> อร่อยไหม สั่งแบบเกาเหลามานะคะ อร่อยก๋วยเตี๋ยวไก่ยืนรอนะคะ โอ้โห ใช่ใช่ ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเราตั้งใจว่าจะมาที่เนี่ยเพราะว่าเราอะอยากได้ลิงลิงตัวเล็กๆอะเพื่อนๆที่แอมบอกว่าเพื่อนว่าแอมอยากได้เพราะว่าแบบอยู่คนเดียวแล้วมันเหงาใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ตลาดที่มันขายสัตว์มันปิดไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเลยหกโมงเย็นมาแล้วนะ เสียใจอะมัวแต่กินนู่นกินนี่มัวแต่เดินช็อปจนลืมดูเวลา อดไปดูลิงเลย แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูกันนะว่าจะพาเพื่อนไปกินอะไรต่อนะคะ ซึ่งเพื่อนสองคนนะบอกแล้วนะคะ ว่าตอนเนี้ย จุกไปถึงคอแล้วนะคะ เพราะว่ากินกันหลายร้านจัดเนาะบรรยากาศนะคะ ช่วงกลางคืนก็จะเดินง่ายหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ร้อนนะ ใช่ใช่ใช่ ปึ้ง อ่า She's just enjoying her time. What the hell? <laughs> Look at his face.
Are you just enjoying it?
มึงมึงอ่ะ
มึงมึง It's called ดักแด้
ดักแด้
อืม Cheers. อืม
ไม่ใช่
Try. Try. อร่อย อร่อย ทุกคนตอนนี้นะคะ แอมกลับมาถึงที่ห้องแล้วนะคะแล้วก็นึกได้ว่าเฮ้ยถ่าย vlog กับเพื่อนอยู่นี่นะแต่ว่าเพื่อนนะออกกันไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังน่าจะต้องเก็บห้องแล้วนะคะ เพราะว่าเครื่องสำอางเต็มห้องแล้วนะ ส่วนถ้าใครยังไม่ได้ติดตามใน Facebook Page นะคะ อย่าลืมไปติดตามกันนะ เพราะว่าแอมคิดว่าเร็วๆนี้เนี่ยแอมน่าจะมีแจกเครื่องสำอางอีกนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วที่แจกกันไปเนี่ยแจกกันไปประมาณ สิบหก รางวัลนะ ยังไม่หมดเลยนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ เริ่มต้นปีก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้แอมทำคลิปพากินแต่งหน้าหรืออะไรก็ลอง request กันเข้ามานะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาถึงแบบตอนนี้เนาะก็ถือว่าเป็นปีใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อยากได้กำลังใจอยากได้พลังนะคะ แล้วก็อยากได้พลังบวกที่ส่งให้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ รักทุกคนนะ คืนนี้ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย